สวัสดีครับทุกคนวันนี้เจียมคนหัวใจหล่อครับ พามาดูเมืองตะกล่องถ่ายมาไกลๆ
อ้าว
พามาดูโคกกระเจียวครับไม่ใช่ทุ่งดอกกระเจียวอันนี้เป็นโคกอยู่บนเขาครับมา มือกล้องถ่ายมาให้ดูเลยนะครับบรรยากาศ
โอ้ยเขาไม่ได้เมื่อกล่อง <laughs>
เขาเรียกว่า บางคนบอกว่าทุ่งมันไม่ใช่ทุ่งนะครับนี่ มันไม่ใช่ทุ่งมันเป็น เอากล้องมาถ่ายดูนี่ นี่ครับเป็นดอกกระเจียวนะครับ เป็นดอกกระเจียวที่เขาเกิดขึ้นแบบธรรมชาติครับนี่ นะครับ แล้วก็ป่าปนกับป่ายานะครับ ป่ายาอะไรผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน มา ตามมาดูครับนี่มาดูความสวยงาม นะครับ นี่ขนาดเขาโรย เยอะแล้วครับนี่เขาโรยเยอะแล้วแต่ก็ยังเหลือ ธรรมชาติที่หลงเหลืออยู่คือเขาเหี่ยวเฉาไปประมาณครึ่งต่อครึ่งเลย นะครับ ก็เลย ที่ไม่เห็นเยอะว่างั้นเถอะว่าง่ายๆเนาะมาตะกล้องมาดูตรงนี้ นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ มาดูเดินมาใกล้ๆครับ มาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่คือเขาเกิด เขาเกิดขึ้นกับป่าหญ้า
ป่าธรรมชาติ
ที่เป็น ธรรมชาตินะครับ ป่าหญ้านี่ก็เป็นป่าหญ้าธรรมชาตินะครับ ไม่มีมนุษย์มาเสริมมาแต่งขึ้นนะครับ มันจึงเป็น พื้นที่ที่เป็นดอกกระเจียวที่อยู่บนภูเขาจริง ๆ ครับ จากบนภูเขาเนี่ยสังเกตดูจะเห็น ก้อนหินที่
ก็ขึ้นธรรมชาติโดยตรง
อยู่เรียงรายกันอยู่นี่ครับธรรมชาติโดยตรงเลยนะครับนี่
ไม่ได้ปลูกไม่ได้ไร
นะครับดูนะครับผมถ่ายให้ดูนะครับไปดู สวยงามมากครับ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยครับ ใครที่ติดตามช่อง เจียมคนหัวใจหล่อนะครับ คนโคราชนั่นแหละครับ เจอเข้ามาก็จะเจอนะครับ จะได้มาเห็นทุ่ง ดอกกระเจียวงามๆนะครับมือตากล้อง นะครับถ่ายดูบริเวณนะครับถ่ายดูบริเวณสวยๆนะครับ นี่นะครับ ตามมาตามมา ตามมาตามมานะครับนี่มาดูครับ เขาจะจัดเป็น ที่ทุ่งที่กว้างใหญ่นะครับ ทุ่งที่ เป็นโคกแต่ผมเรียกว่าเป็นป่าเป็นดงนะครับเขาอยู่ บนภูเขานะครับ ก็อยู่บนภูเขา ก็เลยมีดอก กระเจียวขึ้นแบบนี้ตามธรรมชาติเขาครับ มาเดินมาทางนี้ ตากล้องเดินมาหน่อยเร็ว ตากล้องเดินตามมาครับ จะป้องก่อนห้ามมันนี่ลำบากเหมือนกันเลย เขาจะทำไม้ครับไม้กันไว้ห้ามคนนี่เข้าไปแต่ว่าผมขออนุญาตเขาครับขออนุญาตเขาทาง ผู้ดูแลว่าเขาไปมาถ่ายทำเป็น สารคดีวิดีโอครับนี่ดูทางเดินครับมา เดินมาเลยนะครับเราจะเริ่มออกไปดูอีกที่หนึ่ง มันเสียงไม่ชัดมาไกลๆว่ะ มาดูอีกที่หนึ่งครับมาดูอีกที่หนึ่งเลยนะครับ มาดูอีกที่หนึ่งนะครับ สังเกตดูง่ายๆครับนี่ เขาเรียกว่าคำโบราณเขาบอกว่า บนภูเขานี่ที่มีน้ำซึมอยู่หินยาเขาถึงอยู่ได้นานครับนี่มาดู ที่มีรอยน้ำซึม นี่ น้ำซึมนี่น้ำซึมออกจากหินนะครับนี่ ซึมออกมาจากหินต่างๆนี่นะครับไหลมาซึมนี่ เขาเรียกว่า ขึ้นเขาอดน้ำ คำโบราณ เขาบอกว่าอดน้ำไม่ขึ้นเขาว่างั้นนะครับเพราะว่าเขามี ก้อนหินที่ชุบ น้ำเอาไว้ อยู่ตลอดเลยครับนี่ดูมาดูสังเกตดูรากหินนะครับน้ำที่ก็ซึมมาจากหินทั้งนั้นเลย นะครับเพราะว่าก้อนหินก็จะเป็นฝ่ายเก็บน้ำเอาไว้ นะครับอ่ะคลิปนี้จบไปแค่นี้ก่อนครับติดตามตอนต่อไป
ไม่บ่ทันได้ได้จักคลิปเลยนี่
สวัสดีครับ